ตามจับอดีตผู้อำนวยการศูนย์สำรวจที่ดินโคราช ออกโฉนดเอื้อนายทุนรุกเขาใหญ่กว่า 2,000 ไร่ ตำรวจกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐเขต 1 นำกำลังจับกุมนายอรุณ สหธรรมปกรณ์อายุ 71 ปี ตามหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง ได้ที่บริเวณหน้าบ้านในพื้นที่ตำบลท่าอ่าง อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา พลตำรวจตรีจรูญเกียรติ ปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกล่าวว่าขณะที่ผู้ต้องหารายนี้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์สำรวจที่ดินจังหวัดนครราชสีมา ได้ร่วมกับพวกนำที่ดินสาธารณประโยชน์มาออกโฉนดโดยมิชอบให้กับกลุ่มนายทุนจำนวนมาก โดยเฉพาะพื้นที่ทำเลทองรีสอร์ทขนาดใหญ่กว่า 2,000 ไร่บริเวณเขาใหญ่ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีมูลค่าหลายร้อยล้านบาท รวมถึงที่ดินในพื้นที่เขตเศรษฐกิจอีกหลายอำเภอทั่วจังหวัดนครราชสีมา สร้างความเสียหายเป็นจำนวนหลายพันไร่ โดยผู้ต้องหาหลบหนีการจับกุมมาตลอดจนคดีเหลืออายุความเพียง 2 เดือนเท่านั้น สอบสวนผู้ต้องหาให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา ด้านนายกฤษกร สนิทศักดิ์ดีผู้อำนวยการปปท.เขต 1 กล่าวว่าทางเราได้ดำเนินคดีกับผู้ต้องหากลุ่มนี้เมื่อปี 2560 ซึ่งศาลได้ตัดสินจำคุก 2 ปีและเพิ่งออกจากเรือนจำเมื่อทราบว่ามีหมายจับจึงหลบหนีมาโดยตลอด ทั้งนี้ที่ดินที่ออกโดยมิชอบจะต้องถูกเพิกถอนโดยได้แจ้งกรมที่ดินไปแล้วกว่า 3 ปีแต่ยังไม่มีการเพิกถอนสิทธิ์แต่อย่างใด
จับกุมอดีตผู้อำนวยการศูนย์เดินสำรวจโฉนดที่ดินนะครับนครราชสีมา นะครับ รายนี้สำคัญเพราะว่า เจ้าหน้าที่คนนี้ ได้ออก โฉนดที่ดินเนี่ย ที่ ค่อนข้างที่จะเอื้อกับผู้ประกอบการนะครับทั้งที่โรงแรมขนาดใหญ่ ในเขตอำเภอปากช่องและอีกหลายพื้นที่นะครับทั้ง โรงโม่ ทำรีสอร์ท และอีกมากมายตรงนี้ปปท.เนี่ยเป็นคน ทำเรื่องนี้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นผู้ต้องหาสำคัญที่ตามจับอยู่วันนี้ก็ร่วมกับปปป.
ซึ่งออกที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาครับ ไปออกที่อำเภอสูงเนิน คือข้ามอำเภอครับ หรือที่เราเรียกกันว่าสะพานหนึ่งวินนะครับ ซึ่งที่มันร้ายกว่านั้นก็คือ พื้นที่ที่ออกเนี่ยไม่ใช่พื้นที่เปล่า เป็นพื้นที่ซึ่งกรมที่ดินได้มีหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงแล้วคือนสร ขึ้นทะเบียนไว้หมดแล้วแล้วก็มีรังวัดเรียบร้อยแล้วออกกึ่งกลาง หนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงเลยครับออกกลางแปลงเลยครับ ซึ่งมันไม่น่าควรจะเป็น แต่แบบท้าทายมากเลยแล้วก็ เราดูผมดูจากพฤติกรรมของคนกลุ่มนี้ นอกจากออกที่นี่แล้วยังออกอีกหลายที่ ก่อนหน้านี้ทางปปท.ได้ไต่สวน แล้วก็ดำเนินคดี คนกลุ่มนี้ ท่านนี้ด้วยครับ แล้วก็ศาล ตัดสินจำคุก2 ปี ซึ่งออกจากคุกมาเสร็จปุ๊บ รู้ว่ามีหมายจับก็หลบหนี แล้วก็ตามตัวตลอด นอกจากที่ตรงนี้แล้วยังมีที่หนึ่งที่เขาใหญ่ ผมไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันแต่เป็นแลนด์มาร์คของเขาใหญ่นะครับแลนด์มาร์คของเขาใหญ่ ซึ่งใครไปที่เขาใหญ่เนี่ยถ้าไม่ไปถ่ายรูปตรงนี้ก็ถือว่ามาไม่ถึงเขาใหญ่ ครับ ก็สไตล์ ยุโรปตอนใต้นะครับตอนใต้คล้ายๆรองเท้าบูทนะครับคือพื้นที่ตรงนั้นแหละครับผมเกริ่นไว้แล้วกัน ถ้าใครไปไม่ถือว่าไม่มาถ่ายรูปตรงนั้นถือว่ามาไม่ถึงเขาใหญ่นะครับ ในเมื่อออกพื้นที่สปก.ออกไม่ชอบ ก็มีทางอื่นก็ต้องเพิกถอน เพิกถอนเสร็จปุ๊บเนี่ยจะทำยังไง ทางสปก.จะทำยังไงก็จะให้เช่าด้วยก็เรื่องของสปก.แล้วแต่ความจริงตอนนี้ออกโฉนดไม่ชอบเนี่ยมันมีอย่างเดียวคือต้องเพิกถอน เป็นอย่างอื่นไม่ได้ เพราะว่าออกในพื้นที่ซึ่งไม่สามารถออกโฉนดที่ดินได้ ออกในพื้นที่สปก.ครับ